สวัสดีครับ ผมทรัพย์ไพบูลย์นะครับ ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจก็คือโค้ชเอกชัยศิริพงษ์ชาตรีนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของการติดตามนะครับ ในส่วนของการติดตามเนี่ยก็จะอยู่ในหัวข้อที่ห้าของการค้นหานะครับ ห้าค้นหาก็จะมีตั้งแต่ หนึ่ง การตั้งเป้าหมาย สอง การลิสต์รายชื่อ สาม การนัดหมาย สี่ การสปอนเซอร์ ห้า การติดตามนะครับ การติดตามถือว่าเป็นเรื่องสำคัญงั้นเราจะติดตามยังไงถึงจะเกิดสายงานแล้วก็ทำให้ลูกค้าประทับใจ และทำให้ คนคนหนึ่งเห็นโอกาสทางธุรกิจในลำดับต่อไปครับ ผมก็จะยกตัวอย่างการติดตามสายงานของหัวหน้าเป้กับคุณอ้อยนะครับ สองท่านนี้เกิดจากการที่ผมได้ลิสต์รายชื่อออกมาทั้งหมดสิบคนนะครับ แล้วก็ ทักไปในไลน์ ก็มีทั้งอ่านและไม่อ่านนะครับ แต่ก็มี หนึ่งในสิบนะครับ ก็คือคุณเป้แล้วก็คุณอ้อยนี่ครับที่ รับนัดหมายผมนะครับ แล้วผมก็ได้เข้าพบในวันที่ รับนัดหมายก็คือวันที่เจ็ดสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พอไปถึงก็ได้แนะนำให้ หัวหน้าเป้กับคุณอ้อยนะครับ ได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Angel Herb ตัวหลักๆก็คือ Angel Cow กับ Chlorophyll นะครับ แล้วก็ได้ทดลองกดด้านหลังนะครับ เพื่อทดสอบพลังชีวิต ทั้งสองท่านก็ประทับใจนะครับ ต้องการรับสินค้าไว้ดูแลสุขภาพ นี่ครับคือขั้นตอนการติดตามในขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ การติดตามให้รู้จักสินค้า แล้วก็ติดตามให้ ใช้สินค้าแล้วก็รักสินค้านะครับ การติดตามในขั้นถัดมานะครับ หลังจากที่ผมได้แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับคุณเป้แล้วก็คุณอ้อยนะครับ ต้องติดตามให้พาไปพบลูกค้าในละแวกบ้านใกล้ๆ คุณเป้และคุณอ้อยก็ได้พาผมไปพบกับแม่เนียนนะครับ ที่อยู่บ้านห่างกันออกไปประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับ พอไปถึงนะครับ ผมก็ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับแม่เนียนได้รับทราบถึงประโยชน์ ความคุ้มค่าเงินที่ แม่เนียนจะ เอาไว้ดูแลสุขภาพนะครับแม่เนียนก็เลยตัดสินใจนะครับ รับสินค้าของ Angel Herb นะครับ ไว้ดูแลสุขภาพ ผมก็ได้แนะนำให้แม่เนียนซื้อเป็นแบบหนึ่งโปรนะครับ แม่เนียนก็เห็นด้วยนะครับ นี่ครับคือการติดตามในลำดับที่สำคัญขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือการติดตามให้ลิสต์รายชื่อนะครับ แล้วติดตามให้บอกต่อ รวมทั้งการติดตามให้เกิดสายงาน หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ขอเบอร์โทร ทุกๆท่านไว้นะครับ แล้วก็แอดไลน์นะครับ เพื่อที่จะใช้โทรติดตามในวันถัดไปนะครับ การติดตามอีกแบบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ผมกลับมาจาก บ้านของหัวหน้าเป้แล้วก็ คุณอ้อยนะครับ ก็เป็นเช้าอีกวันถัดมานะครับงั้นเนี่ยการติดตามทางระบบออนไลน์ก็ ถือว่ามีส่วนนะครับก็คือผมเองเนี่ยนะครับก็ได้ส่งรหัสสมาชิกให้ทางไลน์นะครับให้กับหัวหน้าเป้พร้อมกับลิงก์การเข้าดูสายงาน รหัสสมาชิก ของหัวหน้าเป้นะครับแล้วก็ รหัสสมาชิกของแม่จำเนียนนะครับจะเห็นจากภาพนะครับก็คือผมก็ส่ง เป็นผังองค์กรนะครับให้กับหัวหน้าเป้นะครับ นะครับแล้วก็ส่งลิงก์ให้นะครับ แล้วก็วันถัดมาเองเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ส่งลิงก์ ตัวสินค้าก็คือลิงก์ของคลอโรฟิลนะครับเพื่อให้ หัวหน้าเป้เนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็ได้แนะนำ ให้ทักคนใหม่วันละหนึ่งคนพร้อมกับ list รายชื่อวันละสิบคนนะครับซึ่ง หัวหน้าเป้กับคุณอ้อยก็ได้เข้าใจธุรกิจระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ทำตามโดยการทักเพื่อน ที่รู้จักคนที่เขารักคนที่เขานับถือนะครับ วันละคนนะครับ แล้วก็ list รายชื่อวันละสิบคนนะครับแล้วก็ผมก็แนะนำให้ทดลองพูดผลิตภัณฑ์เองนะครับหรือ แนะนำสินค้าเองในบางเคสที่คิดว่าไม่ยากเกินไปนะครับซึ่งหัวหน้าชูชัยเนี่ยนะครับก็ เคยรู้จักธุรกิจ เครือข่ายมาระดับหนึ่งนะครับท่านทั้งสองก็ได้ทดลองทำก็ได้นะครับก็ถือว่าได้ดีนะครับ การติดตามในวันที่สามนี่นะครับ ผมก็ได้ นัดหัวหน้าเป้และคุณอ้อยนะครับว่าการที่เราจะไปแนะนำสินค้าให้กับคนที่ เรารักและคนที่เรารู้จักนะครับ เนี่ยครับผมก็เข้าไปนะครับก็ไป กระตุ้นรายชื่อนะครับก็โดยการถามว่า หัวหน้าเป้รู้จักใครอีกไหมครับที่อยู่แถวนี้ที่เป็นคนที่รักสุขภาพนะครับหรือไม่ก็เป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีหัวหน้าเป้ก็เลยพาผมไปหาอีกบ้านหนึ่งที่อยู่ห่างจากบ้านของหัวหน้าเป้เองเนี่ยประมาณสักสองกิโลนี่แหละนะครับ ก็คือก็พาไป รู้จักกับน้าน้องนะครับซึ่งพอไปถึงนี่นะครับผมกับคุณบิวเองเนี่ยนะครับก็ได้ แนะนำผลิตภัณฑ์ของ Angel Herb นะครับเป็น Angel Cow นะครับได้ทดลอง กดนะครับแล้วก็คลอโรฟิล ก็ได้บรรยายให้ฟังถึงสรรพคุณนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันกับที่ผม ทำขั้นตอนเดียวกับที่ผมทำกับ หัวหน้าเป้และคุณอ้อยนะครับ พอมาถึงแม่น้องเนี่ยครับผมเองก็ได้ทำขั้นตอนเดียวกันนะครับจนแม่น้อง ได้เห็นถึงความคุ้มค่านะครับของ ผลิตภัณฑ์นะครับก็เลยได้ซื้อไว้ดูแลสุขภาพ หนึ่งรหัสเช่นเดียวกันนะครับ การติดตามที่หลายๆท่านนะครับยังไม่ได้ทำก็คือ การพาขึ้นรถและออกไปทำงานพื้นฐานนะครับ อย่างอย่างเช่นกรณีนี้นะครับที่ผมได้ ติดตามหัวหน้าเป้กับคุณอ้อยเนี่ยนะครับมา สองสาม วันเนี่ยนะครับผมก็ได้ชวน หัวหน้าเป้ไปหาแม่เนียนนะครับเพื่อที่จะให้แม่เนียนนี่ครับได้เปิดรายชื่อได้พา เราไปรู้จักกับเพื่อนบ้านที่รักสุขภาพนะครับหรือเพื่อนบ้านที่ต้องการ ผลิตภัณฑ์ไว้ดูแลสุขภาพนะครับ ซึ่ง step ตรงเนี้ย หลายๆท่านยังไม่ได้ทำการโทรติดตามถาม ในเรื่องของอาการทานนะครับในเรื่องของการกระทุ้งโรค ก็เป็นพื้นฐานของการติดตามปกตินะครับ แต่ step ของการติดตามโดยการพาออกทำงานพื้นฐานเนี่ย ผมดูแล้วเนี่ยนะครับทุกท่าน ถ้าทำได้ก็ประสบความสำเร็จได้นะครับอย่างกรณีของผมเนี่ยนะครับ ที่พาแม่เนียนนะครับไปรู้จักชาวบ้านในละแวกนั้นนะครับพอไปถึงเนี่ยก็ได้บรรยายผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ได้ทดลองนะครับ แล้วก็พาไปต่ออีกบ้านหนึ่งนะครับที่แม่เนียนรู้จักนะครับแล้วก็พาไปต่ออีกหลายๆที่นะครับตามภาพตัวอย่างที่ผมยกให้ดูเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับคือการติดตามอีก step หนึ่งที่ ที่หลายท่านยังไม่ได้ทำนะครับงั้น ถ้าทุกท่านอยากประสบความสำเร็จนะครับลองทำดูนะครับว่า step ที่จะพาขึ้นรถแล้วออกไปทำงานพื้นฐานเนี่ยท่านได้ทำหรือยังนะครับถ้ายังไม่ได้ทำ ก็ขอทุกท่านเนี่ย พยายามลองทำดูนะครับหรือถ้าทำยัง ไม่ค่อยคล่องนะครับก็ให้โทรหา upline นะครับโทรหาผู้นำให้ ผู้นำพาไปทำลองดูก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ศึกษาเรียนรู้และก็ได้ทดลองทำในลำดับต่อไปครับ การติดตามอีก step ถัดมานะครับก็คือติดตามให้ ได้รู้จักกับสถานที่เรียนรู้ ในการสร้างธุรกิจนะครับก็คือในกรณีของผมเนี่ยผมก็จะ ชวนหัวหน้าเป้กับคุณอ้อยว่า ในวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะครับก็จะมีการสอนในเรื่องของการทำธุรกิจในเรื่องของการบรรยายสินค้า เรียนเชิญคุณอ้อยกับหัวหน้าเป้เนี่ยนะครับมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ผมจะไม่ชวนแบบ แบบให้มาประชุมเนี่ยผมจะไม่ใช้นะครับจะไม่บอกว่า มาประชุมนะซึ่งผมจะไม่ไม่ใช้คำนี้นะครับผมก็จะใช้คำว่า เรามาเรียนรู้ธุรกิจด้วยกันมาเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ด้วยกัน นะครับแจ้งวันเวลาสถานที่นะครับ ต่อจากนั้นครับ ผมก็ติดตามในเรื่องของพาไป list รายชื่อแล้วก็พาไปทำงานพื้นฐานเหมือนกับตอนแรกๆนะครับ สมาชิกใหม่ที่ เข้ามาในองค์กรหัวหน้าเป้นะครับผมก็ได้ทำความรู้จักนะครับแล้วก็สร้างสายสัมพันธ์นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ก็ได้แจ้งทาง ทีมงานของหัวหน้าเป้ทั้งหมดนะครับให้รู้ว่า เรามีคอร์สในการ สร้างผู้นำในการสร้างนักธุรกิจแบบมืออาชีพนะคุณอ้อยและหัวหน้าเป้ก็ได้พาทีมงานเข้ามาศึกษาเรียนรู้ด้วยกันเนี่ย ก็ สี่ถึงห้า คนด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ติดตามแจ้งล่วงหน้านะครับว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ เราก็จะมีงานคอร์ส The Winner เกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นงานที่ จะทำให้ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสได้รู้จักผู้คนในองค์กรนะครับได้เรียนรู้การสร้างธุรกิจ อย่างละเอียดยิ่งขึ้นนะครับก็ได้ แจ้งตรงนี้ไว้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในการค่อยๆติดตามกับสายงานสายงานหนึ่งที่เรา ลิสต์รายชื่อแล้วก็ได้นัดหมายกับเราถ้าเราติดตามไม่ ไม่ครบทุกขบวนการ สายงานนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นหรือไม่ก็อาจจะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราวนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เกิดขึ้นจนเขาประสบความสำเร็จได้นะครับงั้นก็ฝากให้ทุกท่านนะครับได้ศึกษาเรียนรู้ ค่อยๆฝึกหัดดูนะครับแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเราต้องการผู้นำ เราเองเนี่ยนะครับก็ต้องฝึกตัวเองให้เป็นผู้นำก่อนนะครับเสือย่อมเดินตามเสือถ้าคุณอยากมีทีมงานที่เดินตาม แล้วก็นำพาทุกๆท่านเนี่ยประสบความสำเร็จคุณก็ต้องเรียนรู้และฝึกฝนทำให้เกิดความชำนาญให้เกิดทักษะทำบ่อยๆนะครับผมเองก็ ไม่ได้เก่งในตอนแรกนะครับ แต่ก็ค่อยๆฝึกทำไปนะครับแน่นอนครับไม่เก่งก็หัดไม่ถนัดก็ฝึกผมเชื่อว่าทุกท่านก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ครับฝากไว้ครับสำเร็จด้วยกันนะครับสวัสดีครับ